สวันที่9เนี่ยเป็นทางการนะครับหน้าตาสดใสขึ้นมากเพราะว่าหลังจากได้รับยาเข้าไปแล้วนะครับก็รู้สึกได้ว่าตัวเองตอบสนองกับยาที่รับเข้าไปได้ดีมากนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่ามีอยู่อย่างอย่างนี้มันหายคือรสเปรี้ยวก็คือเริ่มต้นเริ่มแรกเดิมทีก็คือม,มาจากตรงนี้ก่อนนะครับขนมขนมมันคือรส salt and sour ก็คือรสที่มีทั้งเกลือและมะนาวนะครับเพราะมันต้องมันต้องเค็มแล้วมันก็ต้องเปรี้ยวเนาะแล้วความรู้สึกความจําได้ของเราตั้งแต่เรากินมาตันเด็กๆเนี่ยอีขนมเนี่ยมันคือเปรี้ยวน่ายู่เนาะผมจะบอกเขาผมอันนี้คือไม่ได้ซื้อเองแต่ว่าน้องตั้มรู้วา่ากินขบเคี้ยวเนะาะตั้มก็เลยส่งมาแกล้งไม่คิดว่าเราจะแกะกินเราก็เลยลองแกะกินดูนะครับความรู้สึกของเรามันคือมันต้องแบบ มันไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะมันเค็มๆไปแล้วไปแล้วแล้วมันก็หวานๆไปเลยอ่ะยังไม่พอก็รู้สึกว่าอยากได้ไวิตามินซีแล้วชอบกินน้ำมะนาวในางานที่งานมากก็เลยซื้อมาเป็นโหลๆเนี่ยวา ไปแบบแกลลอนนะ่ะแล้วก็ถ้ารู้สึกร้างกายขาดน้ำตาหรืออยากแค่อะไรพวกเปรี้ยวรสดชื่นสดชื่นก็กระเทกินใส่แก้วอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจำได้ว่ามันรสชาติมันจะเปรี้ยวแต่หวานด้วยไงหวานมันก็จะหวานของมันอนะมันก็จะมีเปรี้ยวอะเปรี้ยวแบบ <c oughs> ก็ต้องมีเปรี้ยวอะ่ะ เหมือนกินน้ำหวานเลยเหมือนกินน้ำแบบน้ำละลายเฮลบุบอยอย่างนั้นอะคือมันไม่มีความเปรี้ยวอ่ะแต่ว่าเนี้ยอันนั้นมันอาจจะโอเคแต่จจเป็นรสชาติที่แบบเราอาจจะลิ้นเราแกร่งขึ้นเนาะอาจจะทำให้แบบ ไม่รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวเท่าเดิมคคือคงมีเปรี้ยวแหละแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่าันเปรี้ยวเท่าเดิมอันนี้ต้องเปรี้ยวละมะนาวเดี๋ยวขอไปฝากนก่อนมะนาวลูกนี้ก็คือว่าฝากึกฝากคนซื้อมาให้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้วิตามินซีขอแบบเน้นเน้น มันต้องเปรี้ยวปะ่ะถ้าโดยปกติแล้วอะนี่ก็คือฝานแบบสดๆเนาะเราควรบีบใส่ช้อนแล้วเราบีบใส่ปากเลยเนี่ยบีบใส่ปากเลยนะทุกคนมาเปรี้ยวปะ่ะสองอย่างที่นี่ชีวิตนี่คิดรู้สึกว่ามันเปรี้ยวแล้วอะมันหวานอะ <c oughs> ลองดูไหม มันไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะมันแบบมันเค็มเค็มขมขมอ่ะแต่มันไม่ได้แบบเนี้ยไม่มี่ไม่มีความรู้สึกนั้นเลยอ่ะไม่อ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่ใช่อะถึงขั้นต้องมาบีบมะนาวเพราะแบบสรุปแล้วคือยังไงก็คือเป็นการสรุปว่าได้สูญเสียการรับรสเปรี้ยวไปแล้วนะครับลิ้นชิ้นนี้นะครับผมแต่จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นสั้นๆนะครับคิดว่าเดี๋ยวพอลูกอยางหายดีขึ้นก็คงจะกลับมาเป็นปกติขึ้นนะครับก็อัปเดตประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นอนแล้ครับอันดีครับ